เปิดนาทีแอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ยไม่ไว้หน้าทำเอาชาวเน็ตไม่ตลก เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับดีเจนุ้ยที่ล่าสุดได้ไปเป็นพิธีกรในอีเวนต์ใหญ่ เอ็น เกมทรยศ ปิดลงดูตอนจบพร้อมกัน พร้อมกับเหล่านักแสดงอย่างแอนทองประสม อนันต์อันดา และแพทริเซีย เป็นตำนานอีกแล้วเมื่อดีเจนุ้ยทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้ออกมาโพสต์คลิปในอินสตาแกรมว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าโดยคลิปดังกล่าวอยู่ในงานอีเวนต์ซึ่งดีเจนุ้ยเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องเล่นจริงเจ็บจริง ซึ่งทางด้านแอนทองประสมก็ได้สาธิตระหว่างการตบจริงและตบหลอกว่าต่างกันอย่างไร โดยจังหวะที่ตบจริงนั้นเล่นตบแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทำเอาดีเจนุ้ยโดนตบหน้าสั่นกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเข้ามากอดขอโทษอยู่หลายครั้ง หลังจากคลิปที่ดีเจนุ้ยโดนแอนทองประสมตบหน้ากลางอีเวนต์ทำเอาชาวเน็ตหลายคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว โดยเราได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาให้ได้อ่านกันดังนี้ อันนี้บีบกันไหมเรื่องตบ แต่ดูแล้วไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่แอนตบ คงดราม่าไปแล้ว หยอกแบบนี้ไม่น่ารักเท่าไหร่ เอาจริงนี่สงสารคุณนุ้ยอ่ะ ต้องทำงานต่อด้วย